สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แคทวันนี้เราไปไหนกันคะ
วันนี้เราสองคนต้องไปถวายเพลที่อัปสราไทยสปาของคุณสตีฟและคุณป้าคำใหม่ ไปกันเลยไหมคะคิตตี้
ไปกันเลยค่ะ
นี่ห้องที่หนึ่ง
อันนี้ปิดไว้ก่อน
แต่ว่าไม่ได้ใช้
อ๋อห้องห้องแต่ก่อนใช้ป้าเลยเข้ามาเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome to Apsara Thai Spa วันนี้ ด้วยยินดีมากที่น้องแคทไม่เจอกันนาน เจอแต่ใน Facebook วิกวาเตอร์นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่วิกวาเตอร์นะคะ ดาราตัวจริงเสียงจริงมาเยี่ยมร้านอัปสราไทยสปา รู้จักน้องนานแล้วตั้ง
เป็นสิบสิบปีแล้วป้าใหม่ที่รัก
มามา ร้านห้องนวด number one แปลสภาพเป็นร้านอาหารนะคะ เชิญค่ะ
ว้า
เชิญนะคะวันนี้เรามีอาหาร
ว ที่พร้อมทำบุญค่ะ
พร้อมทำบุญนะคะน้อง
ค่ะเราจะถวายเพลกัน
ไหนน้อง
โอ้โห
นี่นะคะเนี่ยเราจะเตรียมเตรียมงานคนเดียวสามวันนะคะ เนี่ย ลูกศิษย์เจ้าคุณ
เตรียมงานคนเดียวคุณป้าอาหารการกินเยอะมาก
นี่ เตรียมเตรียมอาหารเตรียมสถานที่
อามาแวะมาดูอาหารหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยเก็บ
อัน อันนี้เป็นน้ำขนมจีนป้าเล็ก ป้าเล็กเป็นเจ้าภาพ เพราะว่าเป็นป้าเล็กจะอุทิศให้คุณลินดานัทสุรัสโซเป็นเพื่อนร่วมงานป้าผู้วายชนตายตายในช่วงโควิดนี่แหละ เมื่อเดือนเมื่อเดือนมกรานะคะ อันนี้นึ่งกุ้งปลานะคะ
แคท
กุ้งปลา
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วอันนี้ทอดปีกไก่หมูหมูย่าง
เข้มพอไหมอ่ะ
อันนี้ต้มยำทะเลนะคะ
ต้มยำทะเล
อันนี้ก็พร้อมที่จะรับพระสงฆ์องค์เจ้าน้องๆเตรียมของห่อไว้นี่ลาบหมูนะคะ
ว้า
นี่
ว
มีข้าวเหนียว take away กลับบ้าน มีข้าวสวย มีตอง take away มีถุงพร้อมที่จะให้น้องๆห่อกลับบ้าน แล้วพาไปดูห้องนวด
กราบขอบพระคุณป้าใหม่มากนอกจากอาหารคาวแล้วมีอาหารหวานด้วยใช่ไหมคะ
ห้อง ห้อง มีค่ะ มีมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีมันเชื่อมสาค
เตรียมเตรียมเตรียมงานสามวัน
ู
เป็นลูกศิษย์ท่านพระวิเรศท่านพระเจ้าคุณเหลาเนาะเจ้าคุณเหลาเอาง่าย
เจ้าคุณเหลาของพวกเรา
ๆ เพราะว่า
วัดมหาธาตุคิงบรอมลีย์
เพื่อนบอกว่า ใจเป็นใหญ่ทำอะไรสำเร็จได้ถ้าใจเราตั้งใจทำมาเชิญ อันนี้ห้องห้องนวดนะคะนี่ห้องนวดเบอร์หนึ่งแปลสภาพเป็นห้องอาหารวันนี้นะคะ
อลังการมาก
เชิญข้างในค่ะ น้องแคทจ๋า
ว้า
ร้านเราเล็กๆค่ะ
ว
แต่ใจใหญ่มาก
มี shower room ว้าว อันนี้สวยค่ะ
มี มีมี single room แล้วก็ห้องคู่คงคงไม่ตอนนี้ไม่ใช้คู่แล้วใช้เดี่ยวเพราะว่าโควิด สิบเก้า
อืมก็เลยใช้
ไม่ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็โอเค เพราะว่าน้องๆมานั่ง แต่ก่อนมีโซน่า
วันนี้เราใช้เป็นห้องรับแขกก่อนนะคะ
จ้ะตอน ตอนแต่ก่อนมีโซน่าตอนนี้ไม่ไม่ใช้โซน่าแล้วมีโควิดจ้ะก็เลย
เพราะว่าโควิด
เท่านี้แหละค่ะ
โอ้เป็นสปาเลย
ร้านร้านไม่ใหญ่แต่ว่าใจใหญ่ค่ะ เตรียมงานสามวัน เตรียมสถานที่คนเดียว ออกอาหารคนเดียว แต่ว่าก็โอ้ไม่คนเดียวเท่าไหร่เนาะมีน้องติ๊กมีพนักงานคนหนึ่งช่วย
ขออนุโมทนาบุญกับคุณป้าใหม่ด้วยนะคะเจ้าของร้าน
สาธุ วันนี้ ดีใจมากเลยมาเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรโทรมา มือคาหม้ออยู่รับสายหนูไม่ได้เนาะ
คงยุ่งอยู่ค่ะ
มา
ขอบพระคุณค่ะ
มามาออกมาข้างนอกหน่อยแล้วตาม
เอาบุญมาฝากค่ะพี่แคท
อนุโมทนาบุญให้น้องคิตตี้แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะก็
วันนี้พระท่านก็ให้สายศีลมาด้วยอ่าปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านจากโควิดและภัยอันตรายต่างๆค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกคน
ขอบพระคุณคุณป้าคำใหม่ทางร้านอัปสราไทยสปา พี่ๆกัลยาณิมิตรเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คุณสตีฟด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่เร็วนี้นะคะน้องคิตตี้ว่าเราจะไปไหนกันต่อดี
ค่ะ ได้ค่ะ เราสองคนนะคะจาก Pussycat Bangkok ค่ะ
สวัสดีค่ะ